ตู้ครัว GLOSS ประกอบง่ายจริงไหมมาดูกันค่ะทุกคน สำหรับตู้ครัวรุ่น GLOSS นะคะ จะมาทั้งหมด 3 แพ็คแบบนี้เลยค่ะ ประกอบง่ายไม่ยาก เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราจะมาประกอบแพ็คที่ 1 กันก่อนเลยนะคะ วิธีการประกอบและน็อตจะอยู่ในแพ็คนี้นะคะ เวลาที่เราแกะแพ็คออกมานะคะ ทุกคนจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วเราจะเอาแผ่นบนสุดนะคะ ก็คือแผ่นนี้นะ ยกออกมาแยกไว้นะคะ แล้วก็เราจะเจอกับแผ่นนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเอาฮุกนะคะ ใส่ไปตามรูได้เลย แล้วเราก็จะเอาด้านที่มีฮุกนะคะ ใส่ไปในรูแบบนี้เลย เอาด้านที่มีรูไว้ข้างในนะคะ ทุกคน เรียบร้อย แล้วก็แผ่นไม้หมายเลข 10 นะคะ ทุกคนจะอยู่ในแพ็คที่ 2 นะคะ แผ่นไม้หมายเลข 10 นะคะ จะเอามาใส่เข้าที่รูอย่างนี้เลยค่ะหนึ่งฝั่งก็ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาอีกฝั่งหนึ่งนะ ปิดเข้านะคะ มันจะมีรูนะคะที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะ ใส่ฮุกเข้าไปได้เลยนะคะ แผ่นไม้หมายเลข 7 จากกล่องที่ 3 ใช้อุปกรณ์ J กับ K ในการประกอบเข้าหากันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของลิ้นชักค่ะ แล้วก็วิธีเลือกรางลิ้นชักนะคะ ทุกคนมันจะมี right กับ left ค่ะ อุปกรณ์นะคะที่มีตัวอักษรตัว R นะคะ ก็คือ right นะ เราจะใช้แผ่นไม้นะคะ หมายเลข 7 นะคะ ทุกคนของแพ็คที่ 3 ค่ะ แล้วเราก็จะใช้น็อตนะคะจากตัว K นะคะ ตรงนี้ 2 1 แล้วก็ 2 นะคะ เราจะใส่อันนี้นะคะในช่องที่ 2 นะ แบบนี้ part ตัว E นะคะ ทุกคนเราจะใส่ลงไปในช่องนี้เลยนะ ทั้งหมด 3 ตัวค่ะน็อตเบอร์ E นะคะ ทุกคนเห็นลูกศรสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ไหมเราจะเอาน้องเขาลงนะคะ แผ่นไม้หมายเลข 5 จากแพ็คที่ 3 ค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์หมายเลข left กันนะคะ และก็วิธีสังเกตนะคะ ทุกคนนี้เลยจะมีรูเล็กๆทั้งหมด 3 รูแบบนี้ ทางด้านตรงกลางและก็ด้านล่างสุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะคะ วางไปแบบนี้เลย วางให้ตรงรูนะคะ เราก็จะใส่ฮุกนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างของแผ่นไม้เลยค่ะโอเค เอาด้านที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนไว้ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ แผ่นที่ 2 นะคะ เราจะใส่แค่ตัวฮุกนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเลย แล้วก็ใส่ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแยกแผ่นไม้ออกไปก่อนนะคะแผ่นไม้หมายเลข3ค่ะแล้วก็จะใส่ฮุกทั้งด้านบนและด้านล่างเหมือนเดิมเลยแผ่นไม้หมายเลข4ค่ะใส่ฮุกทั้งด้านบนและด้านล่างเลย แผ่นไม้หมายเลข12และ13ใส่ฮุกทั้งด้านบนและด้านล่างเหมือนเดิมค่ะแผ่นไม้หมายเลข6นะคะใช้คู่กับน็อตตัว F ค่ะ ฝั่งของน็อตที่เสร็จแล้วนะคะทุกคนนะแล้วก็วิธีการประกอบนะคะ จะยิงน็อตนะคะทั้งหมด9ตัวค่ะ นะคะจะเป็นแผ่นไม้ part แรกที่เราประกอบไปนะยกน้องเขาตั้งขึ้นแบบนี้นะคะทุกคนก็จะเอาแผ่นไม้นะคะแผ่นไดรฟ์เบอร์7นะมาประกอบเข้าหากันค่ะเราจะเอาด้านที่มีร่องนะคะตั้งขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะทุกคนจะมีฮุกนะคะที่เราประกอบไปตอนแรกเนาะเราจะเอาเข้าในร่องแบบนี้เลยค่ะแล้วก็อยู่ในซอง A นะคะทุกคนเอามาใส่ตามช่องแบบนี้เลย ไม้เบอร์5นะคะใส่เข้าไปในรูแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ มาด้านหลังนะคะทุกคนเราก็จะใส่น็อตหมายเลข A นะคะลงไปในช่องแบบนี้เลย ใส่น็อตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะแผ่นไม้หมายเลข2นะคะก็จะเป็นแผ่นปิดนะคะใส่ตามรูแบบนี้เหมือนเดิมได้เลย ใส่น็อตไปเหมือนเดิมอีก3ตัวค่ะ อัน N นะคะจะเป็นฐานรองตู้นะคะทุกคนสามารถใส่ด้านล่างตรงนี้นะเดี๋ยวมาใส่กันเราจะปักตัวนี้นะคะใส่ลงไปในแผ่นไม้แบบนี้เลยค่ะ ไม้ที่3นะคะเราจะเอามาใส่ขั้นกลางแบบนี้นะมันจะมี รูฮุกอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะ เลข13นะคะเราจะใส่ไว้ข้างล่างสุดแบบนี้นะ ฝั่งนี้เลย น็อตจากถุง A เหมือนเดิมนะคะทุกคนใส่ไปแบบนี้เลย เฮ้ย ต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้หมายเลข4ค่ะสามารถใส่เข้าไปในฮุกแบบนี้เลยมันจะมีช่องอยู่นะคะ แล้วเราก็จับด้านฝั่งนี้ค่ะทุกคนนี่เลยมันจะตรงล็อกแบบนี้กันพอดีเลยนะคะแล้วก็ติดไป จากถุง A นะคะเหมือนเดิมเลยค่ะจะใส่ทั้งหมด2ตัว เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนน็อตจากถุง A นะคะจะใส่ไปทั้งหมด2ตัวนะ12นะคะเราจะปิดผิวตรงนี้นะไว้ด้านบนนะคะ มันจะตรงล็อกกันพอดีแบบนี้เลย เจ้าตัวตู้นะคะที่เสร็จแล้วนะพลิกขึ้นค่ะ แผ่นไม้นะคะ ด้านหลังเราจะใส่ไปแบบนี้นะคะ เป็นแนวตั้งนะ ให้ตรงล็อกนะคะ และตัวเชื่อมตรงนี้นะคะ จะอยู่ในแพ็คที่2นะคะ ทุกคนใส่ไปแบบนี้นะ โอเค นะคะทุกคนเราจะเอาด้านที่เป็นรูน็อตนะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นฮุกนะคะ จะใส่ให้ตรงกับรูค่ะ โอเคแบบนี้ได้ เราจะมาล็อกตรงนี้กันค่ะทุกคนให้แน่นๆเลย ด้วยการบิดเข้าไปแบบนี้นะคะ part บนนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแผ่นไม้ที่ 23 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ฮุกเข้าไปเหมือนเดิมนะ ไม้ที่ 23 นะคะ เราจะใส่แผ่นฮุกไปแบบนี้เลย ไปนะคะจากซอง E เหมือนเดิมค่ะ เอาใส่ ตรงนี้นะคะ แผ่นไม้ที่ 24 เรียบร้อยค่ะ ใส่เหมือนแผ่นเมื่อกี้เลยนะ อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่ 30 นะ เราก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ใส่ทั้งฮุกแล้วก็ใส่ทั้งตัวน็อตนะคะ แผ่นไม้ที่ 30 นะคะ ก็ใส่ฮุกทั้งด้านบนและด้านล่างเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นแผ่นที่ 25 ค่ะ แผ่นไม้ที่ 33 ค่ะ ใส่ฮุกด้านบนด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวนี้เหมือนเดิม แผ่นไม้ที่ 31 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่น็อตเหมือนเดิมนะ แผ่นไม้ที่ 34 ค่ะ ใส่ฮุกไปเหมือนเดิมทั้งด้านบนและด้านล่าง แผ่นไม้ที่ 27 ค่ะ ใส่ฮุกไปเหมือนเดิมทั้งด้านบนและด้านล่างเลย แผ่นไม้ที่ 35 ค่ะ ใส่ฮุกไปเหมือนเดิม แล้วก็ด้านบนใส่น็อตด้วยนะคะ ไม้ที่ 28 นะคะ ใส่ฮุกไปเหมือนเดิมแบบนี้ทั้งบนและด้านล่างเลยค่ะ ไม้ที่ 11 ใส่ฮุกกันค่ะ เหมือนเดิมเลยทั้งด้านบนและด้านล่าง แผ่นไม้ที่ 41 นะคะ แล้วก็ใส่น็อตหมายเลข F ค่ะ ใส่เข้าไปในช่องเล็กตรงนี้นะ ไม้ที่ 41 นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ใส่น็อตไปทั้งหมด 8 ตัวนะคะ จะเป็นน็อตจากถุง F นะคะ เราก็จะมาเชื่อมด้านบนแบบนี้นะ ทั้งหมด 8 ตัวค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา ไม้ที่ 23 ค่ะทุกคน เอามาใส่ตรงนี้นะคะ ตามร่องเลย พวงนะคะ มาล็อกตัวนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ นี่เลย ให้น้องเขาแน่นๆ เรียบร้อยค่ะทุกคน ไม้ที่ 30 ค่ะ เหมือนเดิมเลย ใส่ลงไปให้ตรงช่องนะคะ เดิมค่ะทุกคน ล็อกเข้าไปแบบนี้นะ ไม้ที่ 31 ค่ะทุกคน ใส่ไปเหมือนเดิมเลย ไม้ที่ 24 ค่ะทุกคน แผ่นสุดท้ายแล้วนะ แผ่นไม้ที่27ค่ะ เราจะใส่เป็น นะคะจะเป็นน็อตจากถุง A นะคะทุกคนแล้วก็จะยึดน้องเขาเข้าหากันแบบนี้เลย เราจะใส่ไปที่ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะคะ นี้นะคะเราจะยิงน็อตไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เล็กสุดนะคะจะเป็นหมายเลข36ค่ะเราจะมาใส่เป็นแบบนี้ด้านล่างนะคะ เป็นแผ่นไม้ที่11ค่ะทุกคนเราจะใส่จากฝั่งซ้ายก่อนนะคะที่บอกว่าให้ยึดน็อตแค่ครึ่งเดียวเพื่อที่จะน้องเขาจะได้ขยับมาได้แบบนี้ โอเค ค่ะจะเป็นประมาณนี้นะ เดิมค่ะน็อตจากหมายเลข A ฝั่งนี้นะคะเราก็จะยิงแค่ครึ่งเดียวเหมือนกันค่ะ ไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้หมายเลข39ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะแผ่นไม้หมายเลข11นะคะใส่เข้าไปในร่องแบบนี้เหมือนกันเลยยิงน็อตเหมือนเดิมเลยค่ะจากถุง A นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราจะยิงแค่ครึ่งเดียวนะคะ 50% นะ แผ่นไม้ที่37ค่ะทุกคนใส่เข้าไปในช่องแบบนี้เหมือนเดิมเลย แผ่นไม้ที่38ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะต่อไปนะคะแผ่นไม้ที่28ค่ะจะเป็นฐานข้างบนนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน นะคะเราจะใส่น็อตหมายเลข A นะคะเข้าไปตรงนี้เลยเป็นการยึดตัวตู้นะคะ ที่ตอนแรกนะคะที่เราบอกว่าให้ใส่น็อตไปแค่ครึ่งเดียวนะตอนนี้เรามาเก็บงานให้น้องเขานะคะเข้าไปแน่นๆทุกตัวเลย นะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่34นะคะทุกคนใส่ลงไปแบบนี้เลยนะแบบนี้นะ ต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่33ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย นะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่25ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เริ่มค่ะน็อตจากถุง A ฝั่งนะคะก็ยิงน็อตเหมือนกันเลยค่ะ ต้องยิงน็อตด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่35ค่ะใส่เข้าไปตรงกลางตรงนี้เลย ให้ตรงกับรูฮุกนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะ ต่อไปนะคะเราจะมาปิดแผ่นหลังด้วยแผ่นไม้ที่40ค่ะ นะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่40ค่ะใส่ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้เลย เรียบร้อยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่41ค่ะเอามาปิดด้านบนตรงนี้เลย ลงไปให้ตรงรูตรงนี้นะคะเป็นการปิดน้องเขานะ เลยนะ นี่นะคะเราก็จะปิดให้น้องเขาเข้ากันแบบนี้นะแน่นๆเลย รูเลยนะคะ ใส่แผ่นฮุกนะคะในแผ่นที่14และ15ค่ะแผ่นที่14และ15เรียบร้อยค่ะทุกคนใส่ทั้งด้านข้างซ้ายขวานะคะเว้นตรงกลางไว้นะ แผ่นที่15กับ14นะคะเราจะใส่ตัวนี้ลงไปด้วยนะเหมือนเดิมเลยที่เป็นตัวกลมๆนะ นะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่18ค่ะใส่ทั้งด้านบนและด้านล่างเลยที่22นะคะเราจะใส่น็อตจากถุง X นะคะ ไม้ที่14นะคะทุกคนเอามาใส่กับ22แบบนี้นะนี่นะคะมันจะมีรูอยู่นะคะใส่ไปตามรูแบบนี้ได้เลย หนึ่งฝั่งนะคะใส่ไปเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะแผ่นไม้ที่22กับ15เสร็จทั้ง2ตัวแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาล็อกด้านข้างกันค่ะ หมุนไปทางขวานะคะแบบนี้นะ ไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่18ค่ะใส่ลงไปแบบนี้เลย เป็นแผ่นไม้ที่17ค่ะทุกคนเอามาเป็นแผ่นหลังปิดนะ ใส่เข้าไปตรงล็อกแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่16ค่ะเอามาปิดด้านบนนะคะใส่ให้ตรงล็อกนะ น็อตจากถุง I นะคะทุกคน เอามาใส่ด้านข้างแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปทำอีกหนึ่งชิ้นกันค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะก็พลิกด้านกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อที่เราจะใส่ รางลงไปนะคะทุกคนนี่เลยนะทุกคนเราจะใส่ลงไปแบบนี้นะ น็อตจากถุง L ค่ะ เรียงให้ครบทุกรางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปประกอบในตู้กัน ต่อไปนะคะจะเป็นแผ่นไม้ที่ 42 และ 43 ค่ะ แล้วก็เครื่องมือนะคะ ทุกคนจะเป็นแพ็ค G นะคะ ต่อไปนะคะนี่นะ อันนี้จะเป็นถุง G นะคะ เราจะใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาน็อตนะคะจากถุง H นะคะ เอามาใส่แบบนี้เลย พับทั้งด้านบนและด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปประกอบข้างบนตู้กันนะคะ ที่จับนะคะอยู่ในถุง Q นะ แล้วก็ใช้น็อตนะคะถุง R ค่ะ เราจะเอาที่จับนะคะไว้ด้านนอกตรงนี้นะ แบบนี้นะคะ ถุง R นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ใส่ที่จับเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งค่ะทุกคน หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะใช้น็อตจากถุง H ค่ะ ตรงนี้ได้ไหมคะ การพับด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่เลย เป็นน็อตจากถุง S นะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้เลย ใส่ตรงกลางเหมือนกันนะคะ คันตรงนี้นะคะสามารถปรับระดับได้นะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วเราก็จะแผ่นไม้เนี่ยวางเข้าไปแบบนี้เลย แผ่นไม้นะคะ ลงไปวางแบบนี้เลย สามารถปรับระดับได้ค่ะด้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองปรับระดับให้ดูนะ ทุกคนด้านรูๆตรงนี้นะ เราจะเข้าไปแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ด้านบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านนะคะใส่เหมือนเดิมเหมือนด้านบนเมื่อกี้เลยค่ะนี่ ก็ตรงนี้นะคะสามารถปรับหน้าบานประตูได้นะคะทุกคนนะคะจะเป็นที่ยึดตัวโยกหลังประตูตู้นะคะดูซองโอนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ใส่คู่กับน็อตถุง P นะคะทุกคนจะเอาตัวน็อตนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยไอ้ที่เป็นขาๆแบบนี้นะทุกคนใส่ไปแบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนถุงดีนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์เอาไว้ปิดรอยน็อตนะคะ เดี๋ยวมาใส่กัน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับตู้ครัวรุ่นกรนะคะ เป็นยังไงกันบ้างประกอบง่ายไหมเอ่ย